พี่ไลฟ์ด้วยปะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดูอาจารย์หนุ่มเต้น
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม
กัน
ไปกันต่อเลย
ตอนนี้กี่นาทีอะสี่สี่วิ
เราวงดาวพระศุกร์
เพลงอะไรพี่ โอ้ เดี๋ยวหนูมานะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคุณมะนาวคุณสุกลรัตน์นี่นุ่มอยู่นี่นะ เบิร์ดอ่ะมันชอบเวลาพี่เต้นแล้วพี่ทำเท้าแบบนั้นอะบางทีพี่ก็จะหมุนไง ไปเรียนมาจากไหนอะ อย่างงี้
หัวเข่าปวด
หัวเข่าปวด
หมดรอบที่สอง
สวัสดีค่ะ คุณเอ็ม เอ็มสีนวลแมวจอไหนพี่หนุ่มเขาเต้นค่ะ มาดูพี่หนุ่มเขาเต้น ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณเอ็ม ขอบคุณคุณวิมลพันธ์ คุณสกลรัตน์ไอ้นุ่ม แล้วก็คุณมะนาวค่ะ ลองไลฟ์ดูค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันยังไงต่อ แต่ไม่ได้ไลฟ์บ่อยหรอก ลองดูลองดู
โดนไหมนั่นแม่
ฮะ
โดนไหม
โดนอะไร โดนลิขสิทธิ์อ่ะ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วรู้ไง
อ้าวเพราะถ้าหนูลงไลฟ์ปุ๊บ มันจะขึ้นเลยว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าติดหนูก็จบ
ต้องลบ
ก็ไม่ไม่ต้องเปิดไง เปิดสร้างรายได้ไง ก็จบ เพลงอะไรของพี่เนี่ย โอ้โห เต้นเขมวพุง
มีเยอะ
โอ้เวรกรรม
เวรกรรมนะ
เวรกรรมไปพี่ลองเต้นดูดิ
เทมาเทมาแล้ว
ไอ้เต้นจำได้ป่ะที่พี่เต้นท่าตัดหญ้าแล้วที่พี่ควงเท้าแบบวืดหมุนวืดแต่จำได้ป่ะอีเบิร์ดชอบมากเลย ต่อได้เพลงอะไรต่อ
ไอ้คือบันวัดเลย
ไอ้นุ่มเข้าเหรอ
อืม
นุ่มเข้าพี่เหรอ
อ่า
ใช่เหรอ
พิจารณา
อ๋อกินธนา อ้าวนั่งแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อเพลงอะไร ลองไลฟ์ดูค่ะทุกคน
ลองไลฟ์ดูก่อนนะ
อืมเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์บ่อยอะค่ะ ลองดูลองดู เพราะเราไม่รู้เนาะว่าระบบมัน YouTube มันยังไงนะเราลองไลฟ์ดูก่อน ตั้งแต่ครบสี่พันหนูก็ไม่ไม่ค่อยไลฟ์เลยนะ
เหรอ
เหนื่อยตอนกลางคืน แต่ถ้าใครนั่นอยู่หนูเข้าไปได้แต่ว่าหนูไลฟ์เองไม่ค่อยจะไลฟ์ละ ถ้าไลฟ์ตามวัดน่าจะดีเหมือนกันนะเวลาเราไปไหนนะ
ใช่
พี่จะต่อด้วยเพลงอะไร
จุดเทียนเวียนบน
เป็นไงวะ
ลำแก้บน
เนี่ย เหรอ มีหมุนขาไหม
ไม่มี
เบิร์ดชอบมากเลยบอกโหเหมือนเพลงเต้นหน้าห้างอ่ะต้องหมุนขาเต้นไปเต้นมาแล้วหมุนอ่ะ
เหรอ
อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอบคุณคุณมะนาวคุณเอ็มคุณวิมลพันธ์สกลรัตน์ จำได้แค่นี้บอกคอมเมนต์มา แต่เอ็มอะเจ็บจำได้อยู่จำได้อยู่ ใส่สเต็ปเลยไหม มีอ่ะ หันหันไลท์ไปทางไหนเนี่ย
เอ้า
ทางไหน
นู่นนะ
กะแล้วแกล้งหนูอะดิ อันนี้คือแกล้งกันเนี่ยใช่ป่ะ
ขิงอ่ะ
ฮะ
ขิงว่ะ
ไลท์พี่หันทางไหนเนี่ย
นี่
เมื่อกี้แกล้งใช่ไหมหันมาทางหนูเนี่ย
เกาหลีเกาหลี
พี่โสโมมาเต้นแล้ว
เดินออกกำลังกายเต้นไปเถอะ
ไม่เต้นกับพี่โสอ่ะ อันอันนี้เพลงอะไร
เพียงอีมั่งป๊อก
ฮะ
เพียงอีมั่งป๊อก
เพลงอะไรเพียง
เจรู้จักเจรู้จัก
อีมังป๊อตไม่รู้จัก นี่ขา ขาทำไมขาเป็นแบบนั้นอ่ะ อันนี้เหนื่อยหรืออะไร
เหนื่อย
ออกกำลังกายนะ มั่งป๊อด โอ้ย ไม่มีโทรศัพท์นะเดี๋ยวจะได้ถ่ายไว้ลงช็อตแล้วนะ โอ้โหหมุนน่ะ เหนื่อยไหม เต้นคนเดียวเต็มๆเลยนะเก่งนะ
เล่นคนเดียว เหงื่อร้อนแล้วเนี่ย
เจ๊สาวถอดเสื้อเลยถอดเสื้อได้ไหมไม่ได้นะ YouTube ไม่ได้นะให้ไหม เหนื่อยไหม หน้าตาเหมือนแบบ จะไม่ไหวอะ นี่ โอ้โห
โอ้ย
สาย
อีมังป๊อก
เพลงยุคไหนวะเนี่ย
ฮะ
เพลงยุคไหนอ่ะ
อูเทน
อืม
เก้าศูนย์
เพลงลูกทุ่งเหรอ
อ่า
มีมีคนคนกี่คนของพี่อะเยอะไหม
หน่อยนึง เยอะไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่หรอก
โดนทำไปเยอะนะทำทีมงานนะโดนนะ
โอ้โห เครื่องนี้ใช้ไม่ได้ เอาเมื่อกี้เจมอยู่เจมไปไหนแล้วเนี่ย
หนีแล้ว
หนีเสียงเพลงใช่ไหมพี่สมมาตรไม่สนใจพี่สมมาตรหลับไปแล้วอ่ะ
จบ
จบไหม หันกล้องทางตัวเองตกใจ ตลกว่ะ สิบห้านาทีละ เหนื่อยนะเนี่ยพี่หนุ่มเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเลยเนาะเต้นแบบเนี้ย พักแล้วนะ
เหนื่อยก่อน
พักก่อนก็เราลงลงไลฟ์ได้ดีกว่าสิบห้าที
ลองเลย
ปิดปิดเพลงหน่อยนะ
เหนื่อยครับผม
ทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาขอบคุณคุณมะนาว ขอบคุณคุณวิมลพันธ์คุณเอ็มแล้วก็
ขอบคุณครับคุณจิตนา ขอบคุณคุณจิตนาครับ
สกลรัตน์ขอบคุณมาก เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เลย
ย่อยอาหารเฉยๆนะครับอย่าคิดเยอะ เต้นย่อยอาหารนะครับ
พี่หนุ่มซ้อมซ้อมเต้นเล่นๆลองดู เราลองไลฟ์ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วิดีโอหน้าหรืออะไรนะถ้าไลฟ์อาจจะมาแจ้งอีกทีนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ